สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่โครงการบ้านสวนทิวไผ่นะคะ บ้านพริกบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยค่ะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะสำหรับแปลง เอส พี หนึ่ง ค่ะ สองร้อยสามสิบสี่ ตารางวานะคะเนี่ยค่ะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะเนี่ยค่ะแปลงนี้ สองร้อยสามสิบสี่ ตารางวานะคะ สดผ่อนได้นะคะ ผ่อนตรงเจ้าของที่ดินนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ เดินถึงหน้าแปลงเรียบร้อยมีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ ไม่เหงานะคะ ตรงนี้คือถนนสาธารณะกว้าง หก เมตรนะคะ เป็นถนนทางเข้านะคะ สาธารณะกว้าง หก เมตรนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นถนนมาจากบ้านพริกบ้านนาค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้เขาอยู่ใกล้วัดบ้านพริกนะคะ อยู่ใกล้วัดบ้านพริกนะคะ เนี่ยค่ะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะว่างอยู่ประมาณ สาม แปลงสุดท้ายนะคะ สาม แปลงสุดท้ายนะคะ แปลงที่ติดถนนลาดยางคือแปลง เอส พี หนึ่ง สองร้อยสามสิบสี่ ตารางวานะคะ ราคาอยู่ที่ล้านสามบวกบวกนะคะ แปลงถัดไปนะคะ จะเป็นแปลงที่หนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนนะคะแปลงที่ถัดไปอีกแปลงที่สองนะคะ ที่ติดกับบ้านคนนะคะ ตรงนั้นค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางวานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางวานะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนตรงเจ้าของ ห้า ปีเลยนะคะ ผ่อนตรงเจ้าของ ห้า ปีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดินถมไว้ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับแปลง เอส พี หนึ่ง และแปลงที่หนึ่งนะคะ ถมให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมค่ะ ถนนสาธารณะด้านหน้ามีเพื่อนบ้านนะคะ ถ้าท่านผ่อนจบภายใน สอง ปีฟรีดอกเบี้ยให้เลยนะคะ ผ่อนจบภายใน สอง ปีเราฟรีดอกเบี้ยให้ท่านทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าท่านผ่อน ห้า ปีท่านต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมด ห้า ปีเลยนะคะ เนี่ยสำหรับแปลงบ้านสวนทิวไผ่นะคะตำบลบ้านพริกบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สนใจนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะ เพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ